สวัสดีครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับจะมารีวิวบ็อกเซ็ตอินเกเตอร์นะครับผมเป็นไงข้างในมีอะไรบ้างนี่เลยอย่างแรกให้ได้ดูโต้โตปูกนั่นเองครับผมและที่สำคัญนะครับมีบทสัมภาษณ์ของผมและบินด้วยเราสนท่ากันได้เล่อยนะครับใช่ครับแล้วก็มีแบบภาพเบื้องหลังตอนที่เราถ่ายมีด้วยฮิปนี่พวกเพลงเลยใช่นี่ดีใจมากๆวันนี้ใชมีอะไรครับนี่เลยครับอะไรหรอ เฮ้ยนี่ไงรูปที่เราถ่ายกันนี่เป็นพอร์ตที่เราถ่ายเก็บไว้ตอนเข้าแต่งตัวใช่ครับแเราก็มีพิเศษแบบนี้เลยสี่อันอยู่ในบ็อกซ์เซ็ตขอบคุณครับนี่ครับยังไม่หมดยันไม่หมดเลยครับไปนี่อุ๊ยอุ๊ยโดนโดนขอโทษขอโทษเอ้ยนี่นะครับสุดพิเศษเลยอ๋อเป็น 3D โอ้โหใช่ไหมที่มันจะแบบว่า ต่อๆต่อต่อต่อขึ้นมาแล้วเราไปตั้งตกแต่งได้แบบนี้ครับดิบสี่เยอะมากจริงๆนะครับเนี่ยถือมันเยอะไม่หมดยังไม่หมดอีกครับยังไม่หมดอีกนะมันโหดนี่นะครับเป็นรูปภาพนะครับของเราสองคนนะครับผมเนี่ยเป็นครับนะครับนะครัลากรอบกระดังกระดองแรกคู่กันได้เลยสองคนนีใช่ครับยังไม่หมดเท่านั้นถ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราสิ่งสำคัญนะครับอันนี้คือไฮไลท์ของเราเลยใช่บีซีดีที่เออจะวิดี้อเก่าเลย ทีวีดีท pues ีวีดีที่ประกอบด้วยเพลงของพวกเราที่เป็นเพลงประกอบเกตเซอร์ซีรีส์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เกตเซอร์เดอะบูฟี่ด้วยใช่ครับผมก็ทั้งหมดดีเพลงเนี่ยเก้าเพลงนั่นสุดท้านะครับสองเพลงสุดท้ายก็คือเป็นเพลงที่เป็นเวอร์ชันของพวกเราทับซับเวอร์นะครับผมตอนนั้นเพลงนั้นก็เป็นส่วนนิทก็เป็นติป script เกตเซอร์พิเศษมากนะครับสำหรับทั้งหมดนี้ในบ็อกเซตอันนี้